มาแต่ละคนจะได้
ช่วงนี้วัตถุดิบแพงก็อาจจะปรับลดบางส่วนออกไปเนาะ
เราก็หาอย่างอื่นมาที่มันถูกก็หาเพิ่มมานะ
เหรอ
ใช่แต่ว่าวันเนี้ยของหมด
อ๋อ อ๋อของมันหมด
หมดเกลี้ยงเลย
อ๋อเหรอ
เหลือแค่หน้าร้านด้วย
อ๋อ แสดงว่าวันนี้คนเยอะ
หมดหมดเหลือแค่นี้เองนะเหลือเนี่ยเราก็บัตรไปข้างหน้าก็คือหมดแล้ว
โหผมมา5 โมง เข้าใจว่าของไม่ครบที่ไหนได้นะครับของหมด โอ้โห
หมดแล้ว
นี่นะครับ พิกัดหาไม่ยากเลยครัวลุงโหนกก็จะอยู่ใกล้สะพานปรีดีนะครับฝั่งตรงข้ามกับ Honda จอพูนเพิ่ม มากันได้เลยสำหรับ FC